เรื่องราวของการคุ้มครองชีวิตกันบ้างค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตเดินหน้าแคมเปญ ShieldLife ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไป ปลุกกระแสการใช้ชีวิตแบบ Worry Free ค่ะ คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า เมืองไทยประกันชีวิตเดินหน้าแคมเปญ ShieldLife ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปอย่างต่อเนื่อง หลังกระแสตอบรับดี ล่าสุดชวนปรับแนวคิดคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ สู่การสร้างหลักประกันที่มั่นคงด้วยการวางแผนชีวิตเพื่อคนข้างหลัง ตอบโจทย์คนซื้อให้ได้ใช้ชีวิตอย่าง Worry Free และมีความสุขอย่างแท้จริง พร้อมจัดทำ A True Story ShieldLife ถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์จริงจากหลากหลายกลุ่มคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ เจ้าของธุรกิจ พ่อแม่มือใหม่ พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว เสาหลักดูแลพ่อแม่ คู่รักหรือคู่ชีวิต พร้อมมาบอกเล่าความประทับใจ ความสุข ความสมหวังและความรัก เหตุผลที่อยากส่งต่อความมั่นคงด้วยประกันชีวิตจากเมืองไทยประกันชีวิต ให้กับคนที่รักและห่วงใย หรือซื้อประกันชีวิตเพื่ออนาคต มั่นใจพร้อมให้ครอบครัวเดินหน้าต่อไปได้ แม้ในวันที่เราจากไปค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยการวางแผนในเรื่องของการมีหลักประกันชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับในอีกมุมหนึ่งบางคนมองว่าเป็นการวางในเรื่องของมรดกได้ไหมได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีหลักประกันชีวิตเนี่ยนะครับเราเองวันนี้เนี่ยอยู่ในสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเราอาจจะอายุยืนไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเก็บออมอย่างเดียวเนี่ยนะครับให้กับครอบครัวของเราอันนั้นก็เป็นหน้าที่เป็นเรื่องของความรักที่เรามีแต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะมีความ enjoy กับตัวชีวิตของเราด้วยบางทีเราก็ต้องใช้เม็ดเงินในการลงทุนหรือในการใช้จ่ายให้กับตัวของเราขึ้นมาสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับการที่เราวางแผนเรื่องของการประกันชีวิตไว้เนี่ยมันก็เป็นเงิน backup ที่เราทำให้เราสามารถที่จะดึงเอาเงินในปัจจุบันเราเนี่ยใช้ได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับภายในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราไม่ได้อยู่แล้วอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเลยเนี่ยนะครับให้กับคนที่เรารักหรือครอบครัวที่ต้องพึ่งพาเราไปถึงจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ
ShieldLife คือตัวช่วยในการสร้างแผนนะคะ หลักประกันที่มั่นคงให้กับคนที่คุณรักค่ะ ที่คุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและเจ็บป่วย ด้วยแบบประกันชีวิตที่คุณเลือกได้ ทั้งประกันชีวิตแบบตลอดชีพ ประกันชีวิตแบบคุ้มครองภายในระยะเวลา หรือประกันชีวิตแบบ Universal Life พร้อมออกแบบตามไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ ทั้งวงเงินคุ้มครองที่เลือกได้ตามความต้องการ เลือกจ่ายเบี้ยแบบชิลๆ จะแบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้ ซื้อได้ถึงอายุ 90 ปี ระยะเวลาคุ้มครองยาวสุดถึงอายุ 99 ปี และเบี้ยประกันภัยยังสามารถนำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยค่ะ
ลองศึกษารายละเอียดแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับแนวทางการวางแผนชีวิตของทุกท่านดูนะครับ